ครับวันนี้อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีนะครับ อยู่กับท่านผอ.ศศิธร จ๋าพิมายนะครับ และทีมผู้บริหาร โรงเรียนอนุบาล ประชารัฐสามัคคีครับ วันนี้อยากให้ท่านผอ.พูดถึงวิสัยทัศน์และการพัฒนาของโรงเรียนครับ
ค่ะ ในส่วนของการบริหารโรงเรียนค่ะก่อนอื่นค่ะดิฉันต้อง ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองนะคะที่ให้ความไว้วางใจนะคะที่ส่งลูกหลานของท่านมาเรียนที่โรงเรียนของเราเป็นจำนวนมากหลายๆหมู่บ้านหลายๆพื้นที่ ที่ส่งลูกมาเรียนล้วนแล้วแต่มีความตั้งใจนะคะที่จะส่งลูกมาอยู่ในโรงเรียนประจำอำเภอนะคะดิฉันเองในฐานะของผู้บริหารโรงเรียนก็มีความตั้งใจที่จะดูแลลูกหลานของเราให้มีคุณภาพให้มีความสามารถแล้วก็มีความเสมอภาคในการที่จะสร้างโอกาสที่จะให้เด็กได้พบในสิ่งที่ดีนะคะพบในสิ่งที่ดีแล้วก็ได้รับการพัฒนา ทัดเทียมกับโรงเรียนที่อยู่ในตัวจังหวัดนะคะเป้าหมายของโรงเรียนของเราคือการพัฒนานักเรียน ให้มีคุณลักษณะของความพอเพียงนะคะตามหลักปรัชญาของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะคะเพราะว่าโรงเรียนของเราเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพราะฉะนั้นเด็กที่อยู่ในโรงเรียนของเรา เบื้องต้นเนี่ยเขาจะต้องรู้จักตัวของเขาเองนะคะรู้จักตัวเองรู้จักวิเคราะห์ว่าเขาควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรนะคะแล้วก็จะสามารถนำสิ่งเหล่านี้ที่เราได้บ่มเพาะเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีนะคะขณะเดียวกันในเรื่องของการพัฒนาด้านต่างๆเราเองนะคะโดยการนำของดิฉันเองก็พยายามที่จะพัฒนาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของอาคารเรียนเพื่อให้เพียงพอต่อการพัฒนาเพียงพอต่อเด็กๆของเราที่จะเข้ามา พัฒนาการเรียกว่าพัฒนาตนเองเรื่องการศึกษานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณท่านผู้ปกครองที่ ให้ความเรียกว่าให้ความสำคัญนะคะแล้วก็ให้ความคิดเห็นในเรื่องของการพัฒนาโรงเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาคารใหม่ของเรานะคะซึ่งเป็นอาคารที่สร้างโดยงบประมาณของทางราชการนะคะในวงเงิน เกือบ17 ล้านบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการทำงานเนี่ยเราก็มีความพร้อมที่จะพัฒนาในส่วนตรงนี้ขณะเดียวกันหลายคนก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยโรงเรียนเองก็มีมาตรการนะคะโรงเรียนเองก็มีมาตรการในการที่จะดูแลลูกหลานของท่านนะคะโดยการที่จะส่วนหนึ่งก็คือการดูแลเรื่องการประพฤติโดยมีสภานักเรียนมีครูเวรครูประจำชั้นคอยดูแลกำชับไม่ให้เกิดความ ไม่ให้เด็กไปอยู่ในจุดที่อันตรายสำหรับเรื่องของความปลอดภัยของเด็กนะคะขณะเดียวกันโรงเรียนเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะตอนนี้ก็มีการพัฒนาในเรื่องของการสร้างสิ่งที่จะ ป้องกันนะคะหรือว่ากีดขวางไม่ให้เด็กได้ไปอยู่ในพื้นที่ที่อันตรายนะคะที่อันตรายแต่ในส่วนของการดูแลนั้นก็ค่อนข้างที่จะประสบปัญหาบ้างเล็กน้อยนะคะเพราะจำนวนเด็กของเรามีจำนวนมากแต่ก็ไม่ได้เกินกว่าความตั้งใจความเอาใจใส่ของคุณครูอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้จะเห็นได้ว่าจากการที่เรารับมอบอาคารมาเป็นเวลาประมาณ15วันมาแล้วนะคะประมาณ2สัปดาห์ที่เรารับมอบอาคารมายังไม่มีนักเรียนนะคะยังไม่มีนักเรียนคนใดที่ประสบอุบัติเหตุจากการที่เขาไปเล่นอยู่ที่อาคารตรงนี้นะคะแต่ว่าเมื่อมีท่านผู้ปกครองศิษย์เก่า ห่วงใยมานะคะความห่วงใยมาโรงเรียนเองก็เลยจะต้องเพิ่มมาตรการให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะขอความเรียกว่าขอความเข้าใจนะคะจากท่านผู้ปกครองว่าไม่ได้หมายความว่าโรงเรียนจะห่วงห้ามในการที่เด็กจะขึ้นไปเล่นข้างบนนะคะแต่เพียงแต่ว่าเราเองเรามุ่งไปที่ความปลอดภัยของนักเรียนเป็นหลักนะคะแล้วก็ด้วยจำนวนของนักเรียนที่มากและพื้นที่ของโรงเรียนที่ค่อนข้างมีจำกัดก็ทำให้พวกเรานะคะต้องใช้ความพยายามโดยเฉพาะยิ่งคุณครูนะคะต้องใช้ความพยายามในการดูแลนะคะขอให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่านักเรียนที่เข้ามาหรือบุตรหลานของท่านที่เข้ามาในโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีนอกจากความรู้ทางด้านวิชาการ ก็จะได้รับการฝึกฝนทางด้านวิชาชีพและเรื่องของทักษะชีวิตด้วยขณะเดียวกันเขาจะได้รับการบ่มเพาะในเรื่องของการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ไปดำเนินการหรือว่านำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนนะคะผลงานของเรียนของเราเป็นที่ประจักษ์หลายอย่างและเป้าหมายหลักๆใหญ่ๆของเราก็คือการสร้างโอกาสให้กับลูกหลานของเราที่จะไปเรียนต่อในโรงเรียนในระดับจังหวัดซึ่งโรงเรียนเราเองนั้นเมื่อปีการศึกษา 2560 61 และ 62 ที่ผ่านมาเรามีนักเรียนของเราได้มีโอกาสได้ไปเรียนต่อในห้องเรียนพิเศษต่างๆของโรงเรียน ดังของจังหวัดนั่นคือโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยสุรานารีแล้วก็โรงเรียนอุบลรัตน์นะคะซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเรามากที่สุดนั่นเองเพราะฉะนั้นณตรงนี้ดิฉันเองก็ขออนุญาตใช้สื่อตรงนี้นะคะกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจกับทางคณะผู้บริหารนะคะแล้วก็คุณครูของโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีในการที่ส่งบุตรหลานของท่านมาอยู่กับพวกเรา นะคะขอให้ท่านได้มั่นใจว่าเด็กๆทุกคนจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี แล้วก็มีความสุขกับการที่ได้มาอยู่ในโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับอันนี้ทำไมอยู่ครับเนี่ย
ตอนนี้กำลังติดตั้ง
กล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัย
เพื่อ เพื่อความปลอดภัยของเด็กด้วยใช่ไหม
และก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตภายในอาคารใหม่นะครับ
ครับ
เพื่อที่จะพัฒนา
เพราะห้อง ทุกห้องเรียนจะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตหมดทุก
ครับ
ค่ะ
ห้อง
วันนี้ก็มาเยี่ยมชมอาคารหลังใหม่นะ
ใช่ค่ะก็มีอาคารหลังนี้เนี่ย จะตอนนี้ก็เป็นพื้นที่ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6
ครับ
นะคะที่จะมาใช้เรียนแล้วก็เป็นห้องพิเศษนะคะห้องพิเศษไม่ว่าจะเป็นห้องนาฏศิลป์นะคะห้องภาษาอังกฤษห้องอาเซียนต่างๆ
ครับผม
แล้วก็ห้องวิชาการซึ่งจะเป็น ที่จะพัฒนาต่อไปเป็นห้องประชุมใหญ่นะคะซึ่งตรงนี้เราก็เตรียมการสำหรับการทำงานตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขอเชิญไปชมในเรื่องของความปลอดภัยด้านนี้นะคะเราสร้าง
ครับ
ที่เร่งด่วนที่สุดคือ สร้างที่ป้องกันไม่ให้เด็กเข้าสามารถเข้ามาด้านนี้ได้นะคะ
อ๋อมันจะสูงนิดนึงนะครับนะ
ใช่ค่ะตรงนี้จะสูงนิดนึงนะเชิญด้านนี้ค่ะเชิญค่ะเชิญนะคะเชิญ
เรา อนาคตข้างหน้าก็จะทำเป็นที่กันอย่างปลอดภัย
อ๋อตรงนี้เราทำแล้วเราจะกั้นเหมือนเป็นตัวนี้ค่ะ
ทำแล้ว อ๋อ
เป็นราวสแตนเลส
เพราะว่า ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะคุณกิติพงษ์พงศ์สุรเวชบอกว่าอยากจะมีพื้นที่ให้เด็กได้วิ่งเล่น
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ บางโรงเรียนเขาจะสร้างเป็นอาคารไปเลยนะคะเราจะไม่สร้างแต่ตอนนี้เรากำลังทำราวสเตนเลส
ครับ ครับ
นะคะซึ่งงบประมาณก็แสนกว่าบาทนะคะที่จะป้องกันเด็กค่ะและขณะเดียวกันจะมีการทำตะข่ายขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
จะกัน ครับผม
เพื่อไม่ให้เด็กได้ลงไปได้แต่ให้เด็กสามารถหย่อนเท้าไปเล่นได้คือนั่งเล่นได้
อ๋อครับ อ๋อ มีตะข่ายเหมือนสนามเทนนิสอะไรนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ผู้ปกครองจะได้มั่นใจเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
บางทีเรามองภาพรวมๆยังไม่เห็นตอนเสร็จมันก็จะกังวลใจ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม
อันนี้ค่ะเราจะทำตะข่ายแบบนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กขึ้นด้านข้างได้
ครับ อ๋อครับ
จากนั้นพอกั้นปุ๊บเนี่ยเราจะเชื่อมขึ้นมาอีก
ครับผม
นะคะเชื่อมขึ้นมาเป็นตะข่ายขึ้นมาอีกเท่ากันในระดับใกล้เคียงกันนะคะแล้วก็ให้เด็กเนี่ยสามารถนั่งเล่นได้เพราะว่าเราจะมีราวสแตนเลสอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
ที่จะป้องที่จะกันฝั่งแต่ละฝั่งนะคะแต่อยากให้เด็กสามารถไปนั่งหย่อนเท้าได้เนาะนั่งหย่อนเท้าได้แต่ว่าไม่สามารถลงได้เพราะว่าเราจะทำตรงนี้กั้นลักษณะแบบนี้ค่ะอันนี้เด็กเข้าไม่ได้แล้วนะคะเด็กเข้าไม่ได้
ครับ ครับผม ผู้ปกครองมั่นใจความปลอดภัยได้นะครับ
ใช่ค่ะมั่นใจได้เลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ซึ่งก็เตรียมการทำแล้วนะคะ ขึ้นไปชมห้องอาคารด้านบนก็ได้ค่ะเชิญชมห้องอะไรค่ะก็อยู่ที่งบประมาณในการก่อสร้างที่ยังไม่เกี่ยวกับเครื่องอื่นๆเนี่ยอยู่ประมาณ120,000
ครับ ครับ
นะคะมี เรียกว่ามีช่างมาประมาณการให้แล้วค่ะอยู่ประมาณ120,000ซึ่งก็เป็นแผนที่เราจะก่อเป็นห้องค่ะสองฝั่งแต่ตรงกลางจะไม่มี
เพราะว่า ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยเนาะเราทำเป็นห้องเป็นอาคาร
นะคะใช่ ใช่
มันอยู่ช่วงพัฒนานะครับ
ใช่ค่ะ
บางทีผู้ปกครองมาเห็นอาจจะกังวลใจแต่เขาไม่ได้มองเห็นแผนแปลนของการก่อสร้างเรานะครับ
ความเคารพ คุณครูเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เงินบ้านฉันนะคะพอดีเพิ่งขึ้นมาอาคารใหม่ค่ะ
ครับขึ้นมาเยี่ยมอาคารของ โรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีนะครับมาแอบดูคุณครูสอนนะครับ ห้องป.6/3 นะครับ ก็ดูความเจริญก้าวหน้าของ บุตรหลานของเรานะครับ ที่ได้ศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีนะครับ ตอนนี้มีอาคารหลังใหม่นะครับ ซึ่งน้องๆลูกๆหลานๆนะครับ มัธยมประถมปีที่ 6 นะครับ ก็ขึ้นมาอาคารใหม่แล้วนะครับ ก็ห้องกำลังการพัฒนานะครับ เพื่อ ให้การเรียนการสอนดีขึ้นนะครับครับ มาเยี่ยมชมอาคารหลังใหม่ของโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ท่านผอ.สิริธร จ๋าพิมายนะครับ เราก็มาเยี่ยมดูการเรียนการสอนของห้องนาฏศิลป์นะครับ ซึ่งจะเรียนตั้งแต่ป.3 ถึงป.6 นะครับ ก็เป็นห้อง น่าเรียนมากนะครับ น่ารักมากนะครับ ลูกๆโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีนะครับ